มาเด้อมานอนอูพักผ่อน เอาหัวออกน้ำหนึ่ง นอนเพิ่นก็เถียงกันอยู่ อยู่ริมสาพุ่น โอ้นอยู่เทิงพุ่นเทิงต้นไม้เนาะ น้องกระดอกบ่ อ่านเรื่องนี้เด้อ ต้นสมอบักสมอ เทียนยายน้อยมาสิกรีดยาง มดคันมดคัน เบิ่งเบิ่งมากินหัวอาหารเบิ่งบัดนี้ มาเกลือปลา นอนอู้ก่อน มันจะไปจังไหนโอ้ยนี่แหละหัวอาหารน่ะ หัวอาหารปลาตัวนั้น ที่เด็กก็บ่คิดว่าสิเอานี่แล้ว เอาหญ้าเป็นเป็นหลักว่าซั่น บริเวณสานะคะ โอ้ย คุณ ช่วงนี้หญ้าเพิ่นขายบ่ดี เป็นจะกรีดยางที่บาทนี่ อาจจะสิมีดอยซองดอยอยู่เนาะ ปลูกได้เลย มาก นี่นน่ะต้นส้มมอ ต้นส้มมอ พุ่นกระดอกพุ่น แทบแทบแทบอยู่เนาะเพิ่นคุยกัน นอนอู้ก่อน ที่เด็กก็บ่คิดว่าสิเอานี่แล้ว เอาหญ้าเป็นเป็นหลักว่าซั่น มดคันมดคัน เบิ่งเบิ่งมากินหัวอาหารเบิ่งบัดนี้ มาเกลือปลา ของแท้เด้บัดนี้หัวอาหารเด้บัดนี้บ่แม่นเปลือกเด้จ้ะ นั่น พอได้ยินเสียงทุงดังเพิ่งก็มาเลยมัน อ้าว จอม จอม นอนอู้ก่อน ช่วงนี้ยางเพิ่นขายบ่ดี เป็นจะกรีดยางที่บาทนี่ อาจจะสิมีดอยซองดอยอยู่เนาะ ต้นยางซะมาหน่อยเลยพี่น้อง เห็นบ่พุ่น ป่ายางก็บ่มีแต่ป่าหญ้าเนาะ ปลูกได้เลย มาก นี่แหละต้นส้มมอ ต้นส้มมอ ที่เด็กก็บ่คิดว่าสิเอานี่แล้ว เอาหญ้าเป็นเป็นหนักว่าซั่น พอได้ยินเสียงทุงดังเพิ่นก็มาแล้ว อ้าว จอม จอม บรรยากาศดีมากเลย นอนอู่ก่อน ปลูกได้เลย มาก นี่แหละต้นส้มมอ ต้นส้มมอ เอา เอา มองดู โอ้ยมาทันคือตาย ขึ้นเถียงนอนเวนขึ้นมา ขึ้นเถียงนอนเวนน้องมึงก็น่า ต้นยางซะมาหน่อยเลยพี่น้อง เห็นบ่พุ่น ป่ายางก็บ่มีแต่ป่าหญ้าเนาะ เพิ่นจะบ่ที่เห็นสา พุ่นกระดอกพุ่น แทบแทบแทบอยู่เนาะเพิ่นคุยกัน ฮะ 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 อืม <laughs> ข้าวเดียวก็เบิดเลยเนาะ อ้าว กินข้าวเดียวก็เบิด ปลาสลิด ปลาดุก ปลาซิวก็มี มองดู ข้าวเดียวก็เบิดเลยเนาะ อ้าว กินข้าวเดียวก็เบิด ปลาสลิด ปลาดุก ปลาซิวก็มี ช่วงนี้ยางเพิ่นขายบ่ดี เป็นจะกรีดยางที่บาทนี่ ค่ะก็สิมีดอยซองดอยอยู่เนาะ เพิ่นจะบ่ที่เห็นจ้า พี่น้องเป็นแต่ใหญ่อยู่บ่นี่ สมหม้อเพิ่นเอิ้นว่าอีหยัง อ้ามาแหงแท้จีน ฮะ ต้องหดน้ำ ต้นปาล์ม ริมน้ำ อืม ก็สิบรรทมซะก่อน ขึ้นอู่ อากาศร้อนๆนี่ผู้เฒ่าอยากนอนเพิ่นว่าฝนสิตก หอยต้องแน่งอยู่นี่เบิ่งเบิ่งมุดขึ้นเข้ามาหาเนาะมุดคันมุดคันโอ้ยบ่ทันคือตาย ขึ้นเถียงนอนเวนเพิ่นว่า ขึ้นเถียงนอนเวนน้องมึงก็นะ พุ่นกระดอกพุ่น แทบแทบแทบอยู่เนาะเพิ่นคุยกัน เพิ่นจะบ่ที่เห็นจ้า หอยต้องแน่งอยู่นี่เบิ่งเบิ่งมุดขึ้นเข้ามาหาเนาะมุดคันมุดคัน เอ้า เอ้า มาเด้อมานอนอูพักผ่อน เอาหัวออกน้ำหนึ่ง นอนพี่น้องเป็นแต่ใหญ่อยู่บ่นี่ สมหม้อเพิ่นเอิ้นว่าอีหยัง อ้ามาแหงแท้จีน ฮะ ต้องหดน้ำ จ้าคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้จ้าสวัสดีจ้า บริเวณสานะคะ โอ้ย คุณพี่น้องเป็นแต่ใหญ่อยู่วะนี่ สมอเพิ่นเอิ้นว่าอีหยัง อ้ามาแหงที่จีน อ่ะ ต้องหดนะ จ้าคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้จ้าสวัสดีจ้า ก็สิบรรทมซะก่อน ขึ้นอู อากาศร้อนๆนี่ผู้เฒ่าอยากนอนเพิ่นว่าฝนสิตก หอยต้องแน่งอยู่นี่เบิ่งเบิ่งมุดขึ้นเข้ามาหาเนาะมุดคันมุดคันอันเด้อนี่เด้อ ต้นสมอบักสมอ เทียนยายหน่อยมาสิกรีดยาง บริเวณสานะคะ โอ้ย คุณ